โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับ Cardfight Studio นะฮะ วันนี้อยู่กับ
ใช่
deck เจเนซิส นะครับ V-EB ศูนย์สี่ นะครับผม โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเริ่มกันเลย
เออมามา
แต่คือแบบถ้าเสียงอู้อี้หน่อยก็คือแบบ
เป็นหวัด
ไม่ต้องแปลกใจ อืม เป็นหวัด
เป็นหวัดเออ
ไม่ได้เป็นโควิดอะไรแต่อย่างใด
เป็นหวัด
มา ตัวเริ่ม skill ง่ายๆ ride ทับจั่ว ไม่มีอะไรนะฮะ
เออทุกแคนอะไอ้เหี้ย
เออ
ทุกแคนมีหมดอะ
มา ต่อมาเป็น trigger draw ครับผม แน่นอนอยู่แล้ว draw พี จี ใส่สี่ แล้วก็ draw หกนะฮะ
เออ
คีหก แล้วก็คิวสี่
ใช่เดยวนี้มันมือน้อยอยู่แล้ว
ใช่มือมันน้อย
ดอหกมันเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ อีกอย่างคือ
ดอ
มันมีตัวที่มันแบบว่า เอาเอามือเข้า soul แล้วเพิ่มพลังอ่ะ อย่างน้อยเอาดอห้าพันมา อย่างน้อยได้พลังหมื่นหนึ่งห้าพันอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็โอเค ถ้าถ้าสมมติมึงเอาดอ
เออ
พี จี มึงเท่ากับมึงไม่ได้พลังอะไรเลยนะ เอาเอาจริงๆมึงได้แค่แบบได้แค่ soul แต่มึงไม่ได้พลังอ่ะ เออ แค่นั้นเลยจริงๆ นะฮะ ประมาณนี้สำหรับ trigger นะฮะ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย เปียกน้ำ
น้ำท่วมปอด
ต่อมาเกมหนึ่งนะฮะ แม่มดแมว คูมิน ใส่สี่นะฮะ
ไอสี่ได้
เทคบอกว่าเมื่อลงสนามจ่ายหนึ่ง counter blast แล้วก็
เลสตัวเองเลือก
จับตัวมันนอนนะฮะ
เลือกการ์ดหนึ่งใบ
เลือกการ์ดหนึ่งใบจากใน drop zone เอาเข้า soul แล้วก็ดีดการ์ดในสนามหนึ่งใบขึ้นมือ เอามาทำ loop ลดลดค่า cost ประมาณนี้นะฮะ หรือถ้า
รถนี่รถรถ
อืม
รถคอมโบเนี่ย
ใช่ เอามา combo กับตัวนี้น่ะ loop หาของอะไรเงี้ย อย่างเช่นว่าลงตัวนี้มาใช่ไหม run text อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ลงคูมินมาเสร็จ counter blast rest ยกขึ้นมือลงมาใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ เท่ากับว่าเราได้หาของเข้า soul สองรอบอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมา เป็นตัวลด cost นะครับผม เทคบอกว่าเมื่อมาลงสนามนะฮะ แล้วก็ครั้งต่อไปที่จะมีที่มีการ soul blast นะฮะ cost จะลดลงสาม ก็คือสมมติว่าเอาเอาตัวไหนดีวะพี่ที่มันมี cost อ่ะอันนี้มันไหน อ่ะตัวนี้ก็ได้ สมมติลงคนนี้มา ลงเสร็จปุ๊บ cost ลดลงสามแล้วนะ และลงคนนี้มาใหม่ skill soul blast สามเท่ากับว่า cost ตัวนี้จะลดลงเหลือศูนย์แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ง่ายนะฮะ แต่ว่าลดแค่ตอนที่มันลงมานะ ครั้งถัดไปจากหลังจากที่มันลง พอหลังจาก พอครั้งที่สองครั้งที่สามถัดไป cost ไม่ลดแล้วนะ cost เป็นปกติเท่าเดิมแล้วนะ ประมาณนี้
เคยเจอคนเหลี่ยมอยู่
ใช่ เพราะว่าวันก่อนไปเล่นในดิสเคเคมาเจอคนเหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะฮะ
เหลี่ยม
ขี้เกียจทักแม่งไอ้เหี้ย
เหลี่ยมจัดเลย
ต่อมาเป็นตัวเติม soul ยามฉุกเฉินนะครับ
นำเข้าโตชี้ชี้การ์ดกี่ใบนะ
อืมเอาเข้า soul ชี้สามใบในแถวหน้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ เอาเข้า soul ชี้ unit สามใบบวกพลังสามพัน เอามาปัดเศษพลังนั่นแหละ
เออ
อีกอย่างหนึ่งคือเอามาเติม soul ในกรณีฉุกเฉินด้วย
เออ
นะฮะ ประมาณนี้ ต่อมาเป็นแม่มดกบ เทคบอกว่าเมื่อมาลงสนาม soul blast สาม
ตัวสาม
ฝั่งตรงข้ามเปิด top กองตามจำนวน rear guard
เรียการแล้วก็
แล้วก็ call ทับตามมันนั้นอ่ะ ที่เขามีอ่ะ ตาม rear guard ที่เขามีอ่ะ
บัง ช่องบังคับคอ
call ลงช่องเดิมที่เขามี อ่าประมาณนี้
ใช่แล้วก็ตัวเทคที่
ตัวที่มี skill เมื่อลงเทคจะไม่ทำงาน
ไม่เกิดก็คือง่ายๆเอามึงเอา
เอามาโม่กองเขาอ่ะเออ
เออโมกองเขาเฉยเนี่ย
standard ไม่ค่อยมีอะไรหรอก เจอพรีเมียมมาเนี่ยกูร้องเลยเฮีย
เขาแบบมีอยู่สี่ใบบอร์ดบอร์ดห้าใบลงมาก็หมดไปให้สิบใบแล้วอ่ะ
อืม
เออหามา
ประมาณนี้นะฮะ
ใช่
ต่อมาเป็นเกียร์สองนะครับ ใส่คนนี้สี่ใบ ตัวลด cost อีกแล้วนะฮะ skill บอกว่าเป็น active นะฮะ จ่ายหนึ่ง counter blast จนจบ turn cost ในการ soul blast จะลดลง สอง และชี้ unit สองใบบวกพลัง สามพัน
เขาบอกว่า
เทคไม่ติดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ใช่
ครั้งต่อไปนี่บอกว่า
ไม่พี่มันบอกจนจบ turn เลย เท่ากับว่า cost จะลดตลอดทั้ง
ใช่เหรอ
turn นึกภาพออกใช่ปะล่ะ ประมาณนี้
มันทั้งเธอเหรอวะใช่เหรอ
ใช่พี่
ทั้งเธอ
อ่ะพี่ลองเอาไปอ่าน
เออเออใช่ใช่
ใช่ นั่นแหละ
เออ
คือมันเป็น text active ด้วย ชอบตรงที่มันเป็น text active ด้วยแหละ เออ นะฮะ ประมาณนี้ ต่อมา ของสามัญของ Genesis เลย ของเติม soul แล้วก็เติมมือนะฮะ skill ง่ายมาก จบการต่อสู้ที่ตีแวนการ์ด เอามันเข้า soul นะฮะ เราได้จั่วหนึ่ง แล้วก็เราได้ soul charge ประมาณนี้
แล้วก็ตัว
ใช้ใช้ยาวๆเลยตัวนี้ก็บอกให้ อะไรนะพี่พี่พูดเลยนะ
ป่ามาต่อเลยแล้วก็
อ๋อต่อมาเป็นตัว
โออาร์
สามอาร์ อืม
โอ อาร์ เก้าพัน
ใช่ โอ อาร์ ที่ยืน เก้าพัน นะฮะแป๊บนึง
เก้าพันยืน
ปรับ
เด็กฟอนยืนเก้าพัน
เออ
เออ
skill เมื่อลงสนามจ่ายหนึ่ง counter blast และก็อีกสอง soul blast จั่วการ์ดสองใบ เอาการ์ดจากในมือหนึ่งใบเข้า soul นะฮะ แล้วก็
อ่ะมันจะบวกพลังกับคิว
ตัวมันจะบวกพลังตามค่า shield ของการ์ดที่เอาเข้า soul ไปนะ
อ่ะสมมติเอาแบบเอาแบบเป็นเจอ่ะสมมตินำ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 ยูเข้า
อ่ะนำฮิวเข้า soul บวกสองหมื่นโง่ๆเลยเห็นไหม
หรือแล้วแบบนำคีเข้าเงี้ยก็บวกหมื่นห้า
อ่ะ บวกไปอีกหมื่นห้าอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่
เอาดอเอาดอห้าพันเข้าก็บวกห้าพัน
เออง่าย
ประมาณนี้
ง่ายง่าย
ค่อนข้างง่ายนะฮะ ใช้ง่าย ใส่ไปที่ประมาณนี้นะฮะ เกรดสอง สิบสองใบ ต่อมาเกรดสามไปเลย ทีหลัง เอาไว้ทีหลังดีกว่า อ่ะ ใบหาของนะฮะ
ๆเออ
skill ง่ายมาก เมื่อลงสนาม เปิดการ์ดสามใบบนสุดนะฮะ เอาหนึ่งใบเข้า soul ที่เหลือแปะ top กองนะฮะ
ใช่ก็ก็เหมือนก็เหมือนที่พูดก็คือตัวมันเอาไว้ combo กับตัว
ใช่ เอาไว้ combo กับตัวเกรดหนึ่งที่มันยกขึ้นมือได้อะไรประมาณนี้นะครับ
แม่มดอะ
แล้วก็ต่อมาเป็นใบใบบ้าพลังพูดงี้ดีกว่า skill บอกว่า soul blast สามเราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เสร็จแล้วเอาการ์ดจากมือเราหนึ่งใบเข้า soul และตัวมันจะ power เพิ่มขึ้น
สองเท่า
เพิ่มพลังเพิ่มพลังมันจะเพิ่มขึ้น สอง เท่าตามจำนวนค่า shield ของเอาการ์ดที่เราเอาเข้า soul ง่ายๆเลย
ก็เหมือนเดิมพวกฮิวพวกอะไรคี
เหมือนเดิมเอา heal เอาคีเข้า soul heal เข้า soul ก็บวก สี่หมื่น เอาคีเข้า soul ก็บวก สามหมื่น นะฮะ
แล้วตัวมันเป็นของใช้เป็นของในอนาคตที่ใช้แบบโหใช้ยาวมาก
ใช่ เจเนเกือบทุกสายในอนาคตใส่ใบนี้นะ เอาจริงๆใช่
ใช่เก่งก็คืออย่างอย่างตัวอนาคตเป็นเป็นเร็วอ่ะ
อืม ก็ใส่ติดไว้สองใบก็ไม่มีปัญหาอะไรมากอืม
สองใบใช่เก่งไงก็มันมันเอาพวก trigger หรือเอามือเข้าโตอย่างเงี้ยก็ได้เวลาตอนโซแบบถ้าโตขาด
อืม ใช่ประมาณนี้
หรือแบบอะไรเงี้ยก็ได้
ต่อมา วี อาร์ สุดแข็งแกร่งของเรา Queen of Oracle Himiko
<laughs> ยูออนแล้ว
ชื่อ Oracle แต่เสือกอยู่ Genesis ไอ้เหี้ย อ่ะ ช่างมันไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจชื่อ skill เป็น Active นะฮะ Soul Blast ห้า นะครับเอ่อเอา Critical Trigger หรือเอา Draw Trigger จากใน soul เรากลับใต้กอง เอากลับใต้กองปุ๊บ จะมันจะแสดงผลของ trigger ที่เราเอาเอากลับเข้าใต้กองไป เอาคีย์กลับใต้กอง ก็โยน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 พลังให้ ก็คือโยนของผลของ trigger ให้ให้ rear guard ของเราตามตามเกรดของฝั่งตรงข้ามอ่ะ ตามเกรดของแวนการ์ดฝั่งตรงข้ามอ่ะเออ
unit unit เออบอกว่าเขาบอก
เออ
unit เออ
อ๋อเหรอ
unit ใช่ก็บรรยากาศพลังของของมันเขาบอกด้วย
ใช่
ใช่มันบอก unit
ก็คือจิ้มซ้ำได้สมมติว่าบอร์ดเรามีแค่สองใบอย่างเงี้ย แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามอ๋อ แวนการ์ดเราบวกสองหมื่นครับ คนนี้บวกอีกหมื่นหนึ่งครับ อะไรประมาณนี้ แล้วบวกอีกคีย์หนึ่ง
ก็คือผล trigger จะส่งผลตามจำนวนเกรด
ใช่
ของฝั่งตรงข้าม
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนได้เช็คนะ คือมึงเอากลับกองแล้วคือมึงต้องแสดงผลเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเกรดสามนะฮะ ใส่แปดใบ
ฟอสแล้วแต่
อืม ฟอสง่ายๆเลย
สี่ใบ
สี่ใบ ใช้แค่นี้จริงๆ
หกใบก็ได้เผื่อไว้
อืมสี่ถึงหกก็ประมาณเนี้ย ใช้แค่นี้ก่อน
เออใช้ไม่เยอะหรอกพอ
ยุคเนี้ยเออ นะฮะ ง่ายๆ ฟอสสี่ใบ หรือถ้าใครกลัว กลัวไม่มีใช้ก็นั่นแหละ
หกใบ
หกหรือแปดประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับ deck โป deck deck list นะครับ deck list ของ Genesis ชุด V-EB ศูนย์ สี่ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็น deck profile ของของของ Great Nature นะครับ หรืออาจจะลงก่อนอะไรสักอย่างนั่นแหละ ต้องดู timing เอานะฮะ ก็นะครับประมาณนี้สำหรับ Genesis V-EB ศูนย์ สี่ นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย